สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ดารารัตน์บางพระนะครับการท่องเที่ยวที่ผมเชียร์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
โอ้ อ่า
<laughs> การท่องเที่ยวนะอาจารย์ช่วยบอกเกี่ยวกับ ลักษณะทั่วไปของสาขาท่องเที่ยวหน่อยครับ
ก็เป็นสาขาที่เน้นเรื่องของการบริการนะคะแล้วก็การจัดการพื้นที่นะคะเพื่อรองรับการท่องเที่ยว
อืม
ทั้งท่องเที่ยวในกระแสแล้วก็ท่องเที่ยวทางเลือกนะคะซึ่ง
แบบไหนอาจารย์เอากระแสก่อน
ในกระแสก็อย่าง inbound outbound ไม่รู้จักอีกต้องไปเรียนถึงจะรู้จัก
ไม่รู้จักต้องเรียนอีก
inbound ก็คือเป็นการนำคนเนี่ยค่ะที่อยู่ ในประเทศอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
เที่ยวในประเทศด้วยกัน
อ๋อ
outbound ก็คือนำเที่ยวต่างประเทศ
ต่างประเทศอ๋อ inbound
แล้วก็ท่องเที่ยวทางเลือกก็ตอนนี้มีกระแสละเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพการท่องเที่ยว
เกษตร
สำหรับผู้สูงอายุ
การท่องเที่ยวเชิงเกษตร
การท่องเที่ยวเชิงเกษตรการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
เออ
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้แตก
เออ
สาขาเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยก็จะเป็นสาขาการท่องเที่ยวโดยทั่วไป
ครับ เดี๋ยวตัวไปนะ
ซึ่งเดี๋ยวต้องปรับตัวหลักสูตรเนี่ยค่ะให้ทันกระแสนิดนึงเพราะว่า
อืม
เด็กๆเขา request นะคะว่าทำยังไงถึงจะให้เกิดอาชีพทางด้านการท่องเที่ยวที่สามารถออกไปปฏิบัติงานได้จริง
ครับ
นะคะแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแนวด้วยเพราะว่า โควิดมาเนาะโควิดมาแล้วก็
ครับ โอ้โควิดมาล่ม
มันช่วยเปลี่ยนเนาะมันเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อะมาช่วยเปลี่ยนทุกอย่างเลยวิถี
อืมใช่ใช่ใช่
ชีวิตเรา
New Normal เลยอะ
ใช่วิถีชีวิตเราก็เปลี่ยนไปนะคะการเรียนเราก็เปลี่ยนต้องเรียนออนไลน์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ ออนไลน์ onsite นะครับ
สลับไปสลับมานะคะแล้วก็เน้นเรื่องของความปลอดภัยด้านสุขภาพอย่างแท้จริง
อืม อืม ครับ
นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มีนักศึกษาเนาะที่เข้าเรียนเนี่ยสองรุ่นแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ สนุกสนานกับการเรียน เนาะสนุกสนานกับการเรียนเพราะว่าวิธีในการเรียนการสอนของเราอะค่ะก็คือให้เด็กลงไปในพื้นที่แล้วก็สำรวจนะคะตัว
อ่า ครับ
พื้นที่
ครับ
นะคะแล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็เอามาจัดการท่องเที่ยวนะคะสำหรับรองรับการท่องเที่ยวแล้วก็มีการทำการตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสรุปแล้วก็คือเรียนจนครบวงจร
อืม อืม ไอ้ที่ลงไปลงที่ไหนอะ
ถ้าในตอนนี้นะคะเนื่องจากว่าเราอยู่ในเขตพื้นที่บริการที่อยู่ที่เทพาเด็กๆเขาก็จะเอ็กซเรย์พื้นที่อำเภอเทพาซะส่วนใหญ่กับ
ครับ ครับ อืม
พื้นที่ใกล้เคียงก็คือสะบ้าย้อยบ้างนะคะนาทวีบ้างจะนะบ้างแต่ว่าปีหน้าเนี่ยเราขยับ
ครับ อืม อืม
ศูนย์การเรียนนะคะไปอยู่ในเมือง
อ่าก็คือในหาดใหญ่
ไปอยู่หาดใหญ่
อืมหมายถึงว่าปีนี้ก็หาดใหญ่นะหาดใหญ่หาดใหญ่หาดใหญ่
ถ้าเป็นการศึกษารอบหน้าก็คือที่หาดใหญ่นะคะเป็นหลัก
นะครับ
ค่ะ
ครับอืม
ซึ่งตัวนักเรียนนะคะไอ้ตัวนักศึกษานะคะสามารถที่จะเข้าเรียนได้ หรือสมัครได้เนี่ยทางเว็บไซต์แล้วก็ที่ศูนย์หาดใหญ่ก็สามารถสมัครได้ด้วย
ครับ อ่าครับมันมีผู้ประสานศูนย์อยู่เนาะ
มีผู้สารศูนย์อยู่ซึ่ง
นะครับ
เราเปิดกว้างนะคะแล้วก็ยินดีที่จะ
อืม
รับนะคะคนในตัวเมืองหาดใหญ่เนี่ยเข้ามาเรียน
ครับ ครับ
เพราะว่าได้รับเหมือนเป็นข้อมูล request นะคะว่า
อืม
มันมีนักศึกษาที่สนใจเนี่ยพอสมควรนะคะ
ครับ แนวโน้มของสาขานี้ไง
แนวโน้มของสาขานี้ถ้าในอุตสาหกรรม
อ่า
การประกอบอาชีพนะ
ใช่ใช่
ตอนนี้ต้องฉีกตัวเองไปเป็นรูปแบบของการท่องเที่ยวทางเลือก
อ่า
ไม่ใช่ว่าจะออกไปเป็นมัคคุเทศก์หรือว่าประกอบการทางด้านธุรกิจแต่อาจจะต้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเตรียมตัวรองรับนักท่องเที่ยวเพราะอย่างเนี้ยค่ะยังไม่เปิดประเทศแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องระวังไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ใช่ขนาดนั้นนะเรายังต้องระวังอยู่
อ๋อหมายถึงก็ยัง มีใบวัคซีนอยู่เออ
ต้องมีใบวัคซีนอยู่แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยเด็กสามารถที่จะ เห็นสถานการณ์ทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็
อืม
เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวเองทั้งด้านศักยภาพของผู้ประกอบการนะคะศักยภาพ
อืม อืม ครับ
ของบุคลากรทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเพื่อรองรับตรงนี้นะคะ
อืม
อย่างถ้ามีมาเลเข้ามาตอนนี้ค่ะถ้าใคร ติดตามเพจนะคะก็จะเห็นว่ามีมาเลขับรถปอร์เช่
ครับ อ่า
200กว่าคัน
อ่า
มาที่เบตง
อ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ลูกค้าของบุคลากรทางด้านการท่องเที่ยวที่จะสามารถรองรับ
อืม ใช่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 มาเลยมาเลยมาเลย รายวิชาที่อยู่ข้างในเป็นวิชาอะไรน่าสนใจบ้างหลักสูตรเนี่ย
รายวิชานะคะที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นวิชาเฉพาะเลยเนี่ย
ครับ
ของตัวหลักสูตรการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะก็จะเป็นการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนตอนนี้เด็กให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะคะเนื่องจากว่ามีการลงพื้นที่แล้วก็สำรวจพื้นที่
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ปฏิบัติการกับ บุคลากรที่อยู่ในจะเป็นเจ้าของพื้นที่อะค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนหาข้อตกลงเพื่อที่จะจัดเส้นทางการท่องเที่ยวหรือว่าจัดทำกิจกรรมทางด้านการท่องเที่ยวอ่ะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แบบ ลงมือปฏิบัติจริงอ่ะ ได้ทำจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ต้องบอกก่อนว่าเรายังไม่มีผู้สำเร็จการศึกษาสำหรับสาขานี้นะคะเนื่องจากว่าเราเปิดใหม่นะเปิดใหม่
ครับ เปิดใหม่ ตอนนี้ก็ปีสามแล้วแหละก็
ปีสามแล้ว
ปี ปีสามแล้วปีสาม
ปีสามแล้วนะคะ ก็มี
ก็อีกสัก6 เดือนนะประมาณ6 กว่าเดือนก็จบแล้ว
ประมาณ6 เดือนค่ะ
ก็จบ
เราก็ส่งเด็กไปฝึกงานนะคะที่
ครับ
พัฒนาชุมชนเนาะเพื่อให้เด็กเรียนรู้เรื่องของการจัดการพื้นที่สำหรับการท่องเที่ยวนะคะ
อืม พัฒนาชุมชนก็อยู่ในอำเภอ
อยู่ในอำเภอค่ะ
เป็นหน่วยงานของอำเภอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาต้องการแรงงานเนาะในการที่จะไปช่วยแล้วก็
อืม
ได้เรียนรู้นะคะกระบวนการเตรียมตัวนะคะรองรับการท่องเที่ยว
อืม อืม เหมือนกับว่าแนวโน้มที่ชุมชนจะต้องมีสาขาเนี้ยมันต้องมีทุกตำบลนะผมว่านะ
ประมาณนั้นค่ะอย่างถ้าเกิด
เออ
ได้ดูในอปทค่ะไอ้ท้องถิ่น
อ๋ออบ ตท้องถิ่นท้องถิ่นแหละอบตคือท้องถิ่น
ท้องถิ่นจะมีใช่ใช่จะมีเปิดตำแหน่งนักพัฒนาการท่องเที่ยวซึ่ง
โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลย
อ๋อตำแหน่งนักจัดตำแหน่งอนุนะตำแหน่งอนุ
มีทั้งอนุและปริญญาตรีนะคะถ้าจำไม่ผิด
อ๋อก็มีตำแหน่งนักวิชาการแล้วก็นักปฏิบัติการแหละนะ
จำชื่อตำแหน่งไม่ได้ต้องให้ผู้สนใจเนี่ยค่ะไปศึกษาดูแต่ว่า
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็คือมันตรงนะคะตรงวุฒิที่เราเปิด
อืม ใช่เพราะว่า เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยมันต้องมีแหละในชุมชนมันต้องมีจุดนะก็คือกำลังจะมองว่าเศรษฐกิจมันจะเคลื่อนได้เหมือน
มา
มันต้องมีการท่องเที่ยวในช่วยการจัดการ
จาก ใช่ใช่มันต้องระเบิดจากข้างในแล้วก็ทรัพยากรในชุมชนนะคะบอกเลยประเทศไทยเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าเนาะ
อืม อ่าใช่ ล้ำค่า
เออ
สวยพูดแล้วขนลุก
หันไปทางไหนก็มีแต่เงิน
ใช่ใช่ที่เที่ยวก็สวย
เท่าที่เท่า ใช่ที่เที่ยวก็สาขาเราเนี่ยก็มีการจัดการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
อาชีพเขาเรียกนักบล็อกเกอร์เนาะ
คืออะไรอ่ะ
บล็อกเกอร์แบบเป็นพวก
อ๋อบล็อกเกอร์
บล็อกเกอร์ BLOGGER
พูดถ่ายรูปที่ถ่ายรูปลงบล็อก
ถ่ายรูปลงเพจเนี่ยค่ะแล้วก็ให้คนเข้าไปติดตาม
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็จะมีสอนวิชานี้ก็เป็นดิจิทัลทางด้านการท่องเที่ยว
อ๋อบล็อกเกอร์ผมเคย เข้าไปดู
อืม
บล็อกเกอร์
อันนี้สร้างรายได้โดยที่เราก็ได้เที่ยวแล้วก็
เออ
คนก็มาดูแล้วก็ได้เงิน
อืม อาจารย์ไอ้แบบไอ้เนี่ยที่เขาทำยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยมันเขา
ด้วย
อย่างนี้ด้วยใช่ไหม
สามารถทำได้ด้วยค่ะแต่ต้องมีเทคนิคเรื่องของการถ่ายภาพการเขียนคอนเทนต์การสร้างความน่าสนใจในตัวเว็บไซต์ก็จริงๆแล้วก็มันต้องเอารูปแบบของการจัดการแหละเนาะเข้ามาเกี่ยวด้วย
เออที่เขาเที่ยวเที่ยวแล้วก็ถ่าย อืม อืมอืมเรียนจบออกไปอาจารย์เรียนจบออกไปไปไหนบ้าง
เรียนต่อสำหรับ สถานศึกษาที่รองรับนะคะตอนนี้ก็จะมีราชภัฏสงขลา
รัฐสงขลา
ที่ต่อได้เลยค่ะแล้วก็มี
ของ อืมครับ
สาขา อะไรวะของ มหาดใหญ่ก็ได้นะ
มอใหญ่ก็ได้
มหาดใหญ่ก็ไปต่อได้
เออ
แล้วก็มอก็ได้
หมายถึงว่าเทียบไปแล้วก็ไปต่ออีก2 ปีอย่างนี้
ประมาณนั้นค่ะประมาณต้องมาดูรายวิชาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรับปรุงหลักสูตร
ครับ อืม
ให้สอดคล้องกับทั้งสถานการณ์แล้วก็ทั้ง สถานศึกษาที่รองรับเราต่อเนื่อง
ครับ ครับก็สรุปว่ามีที่ราชภัฏสงขลาหลักๆอะนะ
ราชภัฏสงขลานี่คือรองรับเรา
อืม
รองรับเราอ้าแขนเรา
ทำ MOU ด้วยอ่าโอเคเลย
อ้าแขนรองรับเราเต็มที่เลย
เออ
คือสถานศึกษาที่เป็นสถาบันอุดมศึกษาในสงขลาค่ะสามารถที่จะต่อได้หมดเลย
ครับ อ่า
อาจจะไม่ใช่สาขาท่องเที่ยวอย่างเดียวสาขาอื่นก็ยังได้นะคะ
อ่า
ส่วนถ้าเป็นเรื่องของอาชีพเนี่ย เด็กที่
ทำงานแหละทำงาน
ทำงานเด็กก็สามารถไปต่อทางด้าน การบริการหรือโรงแรมหรือท่องเที่ยวหรือการบินได้เพราะว่าเราจะสอดแทรกนะคะ
ครับ
รูปแบบของการประกอบอาชีพเนี่ยให้เด็ก อย่างหลากหลาย
อืม
อย่างถ้าเกิดเป็นโรงแรมก็จะมีวิชา F&B เนาะรู้จักไหมรู้จักไหม
ได้รู้จัก
F&B มาจาก Food and Beverage
พูดได้รู้จักว่า food ไม่รู้จักแล้ว
Beverage แปลว่าเครื่องดื่ม
อ๋อ
เด็กก็จะเรียนค่ะจะเรียนเรื่องของ การจัดการตัวเครื่องดื่มนะคะยิ่งถ้าเกิดเก่งภาษาอังกฤษนะคะอันนี้
ครับ
พูดถึงภาษาอังกฤษเดี๋ยวบางคนกลัว
ครับ
มาเรียนท่องเที่ยวแล้วต้องเก่งภาษาอังกฤษหรือเปล่าไม่เป็นไรนะคะ
อืม อืม
เรามาพัฒนากัน
ใช่
ใน ขณะที่เรียนได้นะคะ
ครับ ผมชอบพูดภาษาอังกฤษอาจารย์
ก็คือ
คือชอบพูดอย่างเดียวไม่ให้เขาพูดกลับ
โอเค <laughs> พูดอย่างเดียวไม่พูดกับดีมากค่ะดีมาก
<laughs> ใช่ไหมถ้าเขาถามเดี๋ยวเราตอบไม่ได้ไงแล้ว
เดี๋ยวเราตอบไม่ได้
เราก็พูดไปอย่างเดียว
ไม่แต่ว่านั่นคือก้าวแรกของการพัฒนาตัวเองนะว่าเราสามารถที่จะกล้าพูดได้แต่ว่าอย่าพูดกลับคือไม่รู้จะตอบอะไรต่อถูกไหม
เออ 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 ใช่ใช่ใช่บางทีสำเนียงเขามาเราฟังไม่รู้เรื่องเราก็พูดประโยคบอกเล่าไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็ไปนะ
นะคะ ก็นั่นแหละค่ะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ เด็กๆสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ไม่
ไม่มันต้องกล้าแหละถ้า
ต้องกล้า
มันกล้า ถ้ามันกล้าแล้วมันก็ไปขั้นต่อไปได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็ฟังซ้ำๆ
อ่า
<laughs> โอเค
นี่ไปเรียนในเมืองนะคะไปเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่เนาะ
นะครับ
ห้องเรียน สะอาดสะอ้านนะคะ
อืม
เรียนสนุกเนาะ
อืม
แล้วก็มีเขาเรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒินะคะในสายอาชีพทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ย
อืม อืม ครับ
มาสอนเรามาถ่ายทอดประสบการณ์นะคะแล้วก็สามารถที่จะออกไปแล้วก็ปฏิบัติงานได้จริง
ครับก็สำหรับสาขาการท่องเที่ยวนะครับนะวันนี้ก็คิดว่า พอยังพอเนาะพอเนาะก็สอบถามเอาพออันดับเด็ด
พอค่ะพอหอมปากหอมคอใช่แล้วก็ท่องเที่ยวก็คือได้ท่องเที่ยวจริงๆนะคะใกล้ไกลนี่ก็แล้วแต่โอกาสเนาะ
ครับ อืมอาจารย์พาไปเที่ยวที่ไหนบ้างแล้ว
ตอนที่ไกลที่สุดตอนนี้คือเด็กไปน่าน
โอ้ย
จังหวัดน่านนั่งรถไปจังหวัดน่านค่ะไปสัมผัสอากาศเย็นๆเนาะ
อืม
แล้วก็ร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ
อืม
วิทยาลัยชุมชนน่าน
โอเคอาจารย์วันนี้แค่นี้ครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณรับชมครับดีครับดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ